กดไลค์รัวคิมเบอร์ลี่อวดหุ่นสับทั้งภาพทั้งคลิปสวยมาก หลังจากขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาวไปแล้ว นางเอกสาวคนสวย คิมเบอร์ลี่นับวันออร่าเจ้าสาวก็ยิ่งจับขึ้นทุกวัน เรียกว่านับวันรออยากเห็นคิมเบอร์ลี่ได้สวมชุดเจ้าสาวแสนสวยแล้ว ซึ่งพักหลังก็เห็นคิมเบอร์ลี่เพิ่มดีกรีความแซ่บขึ้นด้วย และที่เห็นใส่ชุดไหนก็สวยก็เพราะมาจากความมีวินัย และความตั้งใจออกกำลังกายของคิมเบอร์ลี่ที่ทำมาอย่างต่อเนื่อง และไม่ใช่แค่ผอมเพราะว่าคิมเบอร์ลี่ยังดูสวย strong ด้วย อย่างภาพและคลิปล่าสุดที่คิมเบอร์ลี่อยู่ในชุดออกกำลังกายเข้ารูป หุ่นคือสุดปังขนาดเทรนเนอร์ยังต้องชมหุ่นของคิมเบอร์ลี่ว่าหุ่นดีเวอร์เพราะไม่ใช่ภาพนิ่ง ในคลิปยิ่งเห็นเลยว่าหุ่นดีจริงอะไรจริง และทันทีที่คิมเบอร์ลี่โพสต์รูปและคลิปลงอินสตาแกรมก็ทำเอาแฟนๆพากันกระหน่ำกดไลค์และคอมเมนต์ความหุ่นแซ่บของคิมเบอร์ลี่กันใหญ่เลยเช่น สวยจัง สวยมาก ดีมาก หุ่นดีมาก โอ้ยหุ่น สวยมากค่ะ โอ้ยผอมสวยแข็งแรงที่สุด หุ่น firm ติงโป๊ะโชโชโชสวย หุ่นดีเวอร์ เกินต้านมากค่ะคุณคอบลอขอขอบคุณภาพคิมเบอร์ลี่ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ